สวัสดีครับก็วันนี้ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นบน Arduino IDE ให้กับบอร์ด Kidbright นะครับก็ จะเป็นโปรแกรมง่ายๆนะครับแต่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการอบรมต่อจาก จะใช้ในการอบรมในวันที่ 15 นี้เลยนะครับก็ผมจะเบื้องต้นโปรแกรมที่ผมจะสอนนี้จริงๆผมอัปโหลดไว้ใน Google Drive ไว้ให้ละทุกคนสามารถลองดาวน์โหลดแล้วก็มาลองอัปโหลดบน Kidbright ดูว่าโปรแกรมมันทำงานเหมือนที่ผมสอนในคลิปนี้หรือเปล่านะครับก็โปรแกรมไม่ ได้มีความยากไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะครับเป็นโปรแกรมง่ายๆเนาะก็ เดี๋ยวก่อนเบื้องต้น คนที่เคยใช้โปรแกรม Arduino IDE อยู่แล้วน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมบนนี้แต่สำหรับคนที่ไม่เคยใช้เลยแต่ว่า เวลาเขียน Kidbright ก็จะเขียนบน KB IDE อะไรอย่างนี้มาก็อาจ จะต้องพยายามใช้ความเข้าใจนิดนึงครับแต่ว่าไม่ได้เขียนยากอะไรขนาดนั้นเนาะก็บนโปรแกรม Arduino IDE นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆเนาะส่วนแรกคือ void setup กับอีกส่วนหนึ่งคือ void loop เวลาเราเขียนโปรแกรมให้กับตัว microcontroller หรือว่าตัว Kidbright เนี่ยก็หลักๆเราจะเขียนใน2 loop นี้เนาะซึ่ง2 loop นี้ก็จะมี หน้าที่การทำงานไม่เหมือนกันเนาะอย่างเช่น void setup ก็จะเป็นการทุกครั้งที่เราเริ่มโปรแกรมมาเนี่ย โปรแกรมเราเขียนโปรแกรมเป็นร้อยเป็นพันบรรทัดแต่ทุกครั้งที่เริ่มโปรแกรมมาโปรแกรมจะเริ่มที่ void setup ก่อนเสมอและจะทำงานใน void setup แค่ครั้งเดียวยกตัวอย่างผมเขียนว่าใน void setup เนี่ยบอกว่าให้ LED มันติดนะ ให้ LED มันติดจำนวน3ครั้งเริ่มโปรแกรมมาปุ๊บมันก็จะทำงานที่ void setup ไปเลยโดยที่ให้ LED ติด3ครั้ง พอ LED ติด3ครั้งปุ๊บหลังจากนั้นมันจะหลุดจาก loop แล้วไปทำอย่างอื่นก็ว่าไปอันนี้คือหน้าที่หลักของ void setup ซึ่งที่เรานิยมทำบน void setup กันก็คือจะทำประเภทการตั้งค่าต่างๆให้กับ Kidbright หรือว่าบอร์ด Microcontroller เพราะว่าเวลาเรา ตั้งค่าอย่างเช่นตั้งค่า Wi-Fi ตั้งค่า ขาตั้งค่าพินตั้งค่าพอร์ตอะไรพวกนี้เราจะนิยมตั้งแค่ครั้งเดียวนะครับดังนั้นเราก็จะนิยมมาใส่ที่ void setup นะครับ ต่อมาคือ void loop void loop ก็จะเป็นเหมือนฟังก์ชันหลักในการทำงานของ microcontroller นะครับซึ่ง เวลาเราต้องการให้โปรแกรมของเราทำงาน เน้นการทำงานไว้ที่ไหนเราจะเขียนไว้ที่ void loop เพราะว่า void loop ตามคำเลยครับ loop ก็คือทุกครั้งที่มันทำงานจบในโปรแกรมของมันปุ๊บมันก็จะเริ่มกลับมาที่ void loop ใหม่มันจะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างโปรแกรมง่ายๆก็คือโปรแกรมทำให้ LED กระพริบนะครับก็สำหรับตัว Kidbright ที่ผมใช้วันนี้จะเป็นขออนุญาตเปิดรูปก่อนนะครับ Kidbright ที่ใช้วันนี้ของผมเป็นเวอร์ชัน 1.4 นะครับ ก็ไม่ ถ้าทุกท่านเป็น 1.3 หรือว่าเวอร์ชันอื่น ก็ส่วนมากพอร์ตหรือว่าตัว เซนเซอร์อะไรต่างๆ มันวางไว้ใกล้ๆกันอยู่แล้วนะครับของผมก็มีผมใช้ 1.4 แต่ว่าอ้างอิงรูปเวอร์ชัน 1.3 เหมือนหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็โปรแกรมแรกผมจะสอนเขียน ให้ LED มันกระพริบนะครับ โดยที่ LED บนบอร์ด Kidbright เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 4 ดวงอยู่ละ มีบลูทูธ LED ซึ่งอยู่บน IO 17 Wi-Fi IO 10 IO 2 เนาะ NTP IO 15 IoT IO 12 เดี๋ยวเราจะให้ไอตัว LED บน IoT เนี่ยมันกระพริบก็คือพอร์ตที่ IO 12 เนาะ ก็ มาเดี๋ยวเรามาเขียนโปรแกรมกัน ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมต้อง ประกาศตัวแปรก่อนเนาะ ก็คำสั่งในการใช้ประกาศตัวแปรก็คือ define นะครับ ผมตั้งชื่อตัวแปรก่อนว่าเป็นชื่อ IoT LED ละกัน นะครับ ต่อมาคือขาของ IoT LED ขาอะไร ขาที่ 12 นะครับ เราก็กำหนดขาให้เขาเป็นขา 12 อันนี้จะเป็นการประกาศ ตัวแปรว่าIoT ตัวแปรที่ชื่อว่า IoT LED เนี่ยมันอยู่ที่ขา 12 นะครับ ต่อมาคือเราต้องให้โปรแกรมมันรู้ว่าไอขา 12 เนี่ยมันเป็นประเภท input หรือ output นะครับ ซึ่ง LED อ่ะมันมีหน้าที่เป็น output อยู่แล้ว ดังนั้นใน void setup เราก็จะประกาศว่าคำสั่งในการกำหนดว่าเป็น input หรือ output คือคำสั่ง pin mode นะครับ pin mode แล้วตามด้วย ชื่อตัวแปรตัวแปรนั้นก็คือ IoT LED นะครับ แล้วก็ตามด้วย output เท่านี้ก็จะเป็นการกำหนดว่าอ๋อไอตัว IoT LED เนี่ยมันที่ขา 12 เนี่ยมันให้มันเป็น output นะครับ ต่อมาคือใน void loop ใน void loop อย่างที่ผมบอกก็คือเราจะให้ไอตัว LED อันเนี้ยมันกระพริบกระพริบแบบง่ายๆเลยกระพริบทุกๆ 0.5 วิแล้วกันนะครับ ก็คำสั่งในการป้อนค่าให้ตัว LED เนี่ยมันติดนะครับ ก็คือคำสั่ง digital write นะครับ digital write เป็นคำสั่งในการสั่งให้ขาขาหนึ่งบนไมโครคอนโทรลเลอร์เราเนี่ยมันเป็น output เนาะโดยที่เราจะส่งค่า 0 หรือ 1 นะครับ เพราะมันเป็นดิจิตอลเนาะก็ส่งได้แค่ 0 กับ 1 การใส่ค่าบน digital write ก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือชื่อของตัวแปรเนาะชื่อของตัวแปรเรานี้คือ IoT LED นะครับ แล้วก็แบ่งด้วยคอมมาแล้วก็ตามด้วยค่าที่เราต้องการจะส่งเนาะซึ่ง LED บน Kidbright เนี่ยมันต่อเป็นประเภทอันนี้ pull up pull down ไว้อยู่ละก็ ถ้าเราต้องการให้ LED ติดเนี่ยเราต้องส่งค่า 0 เข้าไปเนาะก็เป็น 0 หรือจะใช้คำว่า low ก็ได้เหมือนกันนะครับความหมายเหมือนกัน low กับ 0 จากนั้น ผมจะให้ delay ไว้สัก 500 delay ความหมายของ delay คือการหน่วงเวลาเอาไว้หน่วงเวลาเพื่ออะไรเพื่อให้พอ LED ติดปุ๊บให้โปรแกรมมันหยุดทำงานไปสัก 0.5 วินะครับ โดยที่ หน่วยใน delay เนี่ยหน่วยมันจะเป็น millisec เสมอถ้าเราใส่ 5,000 ความหมายก็คือเป็น 5 วินาทีแต่ว่าเราต้องการเพียงแค่ 0.5 วิก็เป็น 500 นะครับ500หาร 1,000 ก็คือ 0.5 วินาทีเท่านั้นนะครับ ต่อมาก็คือตอนนี้เราให้ LED มันติดละต่อมาเราให้ LED มันดับหลักการของ LED กระพริบหรือว่าไฟกระพริบก็คือมันติดระดับติดระดับด้วยความเร็วมากเนาะก็ต่อมาจะเป็น Digital Write IoT LED นะครับ แล้วก็เป็น High แล้วก็ delay ไป 500 millisec ความหมายของโปรแกรมนี้ก็คือเริ่มต้นโปรแกรมมาเราประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า IoT LED มีขาอยู่ที่ขา 12 นะครับต่อมาก็คือ pin mode pin mode คือการกำหนด input output ของขานั้นก็คือขา 12 ซึ่งในที่นี้เราบอกว่าIoT LED ที่มันมีขา 12 เนี่ยให้มันเป็น output ต่อมาก็คือใน void loop ก็คือการทำงานหลักละ Digital Write ก็คือ IoT LED เนี่ยไอขา 12 เนี่ยให้มันมีค่าต่ำก็คือเราส่งสถานะ 0 เข้าไปที่ LED พอ LED ได้รับสถานะ 0 ปุ๊บไฟจะติดแล้วหยุดการทำงานของโปรแกรมไป 0.5 วิแล้วหลังจากนั้นมันก็จะติด แล้วก็หยุดไป 0.5 วิแล้วด้วยความที่มันอยู่ใน void loop นะครับมันก็จะกลับมาที่ Digital Write ใหม่ วนอยู่เงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวทุกคนลองอัปโหลดโปรแกรมนะครับแต่ก่อนอัปโหลด วิธีการอัปโหลดโปรแกรมเนาะให้ทุกคนคลิกที่ To ก่อนนะครับ แล้วเลือกบอร์ดที่เราใช้งานก่อนเนาะเราใช้บอร์ด Kidbright ก็จะเป็นชิปตระกูล ESP32 ซึ่ง ESP32 จะมีบอร์ดเพียบเลยเนาะ Kidbright จะเป็น บอร์ดประเภท ESP32 Dev Module นะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ พอ หายค้างปุ๊บก็ตอนนี้บอร์ดก็จะเป็น ESP32 Module ละต่อมาคือเลือกพอร์ตในที่นี้ทุกคนต้องเอาตัว Kidbright เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับถ้ายังไม่เชื่อมต่อมันจะยังไม่ขึ้น COM port ให้อย่างของผมขึ้นปุ๊บก็เลือกเป็น COM 4นะครับแล้วก็กดอัปโหลดเข้าไปเลย ถ้าติดตั้งโปรแกรม ถ้ายังไม่เคยใช้โปรแกรมมาก่อน ครั้งแรกจะรู้สึกว่าอัปโหลดนานนิดนึงนะครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับในการอัปโหลด ตอนนี้เขาจะขึ้นสถานะคือ compile sketch ก็คือกำลัง compiling โปรแกรมอยู่เนาะ ก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง ถ้าโปรแกรมเราไม่ได้พิมพ์ผิดอะไรนะครับ ก็จะขึ้นว่า done upload แล้วทุกคนลองสังเกตที่ตัว Kidbright นะครับ ตอนนี้ Kidbright จะตรง LED ของคำว่า IoT จะทำการกระพริบตามโปรแกรมที่เราเขียนเลยนะครับ ก็สำหรับโปรแกรมแรกผมขอจบไปแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอีก 2 โปรแกรมผมจะทำเป็นคลิปเหมือนกันนะครับ แบ่งเป็น 2 ตอนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ